หาเนี่ยเอาไปหา
ล่าสุดบอสจะบินด่วนไปซื้อชุดให้ลูกน้องแล้ว นี่ <laughs> แม่จะไปแล้วนะ แม่จะบินแล้ว บอกเลยนะคะว่าปีนี้อลังการมากรับรองว่าเจ้าภาพไม่ผิดหวังอย่างแท้แน่นอน โชว์อลังการมากชุดแบบเลิศ อย่างแท้แน่นอน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกชุด สิแจกชุดพี่น้องหาชุดใดใส่กับเพลงใดมือชุดลาย
ชุดปีนี้นะคะ เตรียมพร้อมมาก บอสก็คือจัดเต็มอลังการสุดๆ ชุดแดนเซอร์มือในกสิมาว่าผู้ใดใส่ใส่ใดใส่สีใด ชุดใส่กับเพลงใด
เอาไปที่ละชุดกันเด้อมันจังสิบ่ลงว่าอันใดเป็นอันใด อันใดสิบ่ได้ใส่อันใดสิได้ใส่ เพราะว่ามันหลายชุด
ซุปใส่เบิ้งผู้ใดผู้หน่อยผู้ใหญ่
เพราะว่ามันบ่ได้ใส่เบิดทุกชุดมันหลายมัน10 เซต
ได้เยอะเขาช่วย สคริปต์
ชุดนะคะให้วัดเอานะ
ไม่กิน แล้วถึงจะ
<laughs> ญาติลูกชิ้นกันก็ของฮอนเจมัน
ว้าไปสั่ง ผ่านลงแต่ปาก
เนี่ย เพลงพี่หมีมันว่าชุดนี้
ฮะ
เพลงพี่หมี
บอกเพลงพี่หมีว่าเสียสี
น้องก็ได้ใส่ที่นั่นเลย
ฮะ
ที่นั่นเลยใส่สีอะไร
อุ้ยมันไปแข่งขึ้นมาสีมาเลยไง
อันนี้กำลังวัดแทกพี่น้องว่าผู้ใดใส่ใส่ใดตัวใดใส่พอดี แล้วก็เขียนชื่อไว้นะคะ ส่วนที่แบบใส่ไม่พอดีก็มีคนที่จะขยายให้อยู่นะคะ
ยังกำลังไปหา ซื้อที่เขาเคยซื้อน่ะซื้อจิ้ม
ไม่ซื้อแบบไม่ซื้อก็ซื้อ
หาแนวไป คือว่าวันที่หนึ่งสิลั่น
แดนเซอร์น่ะรันเวทีให้มันเสร็จ วันที่สองจะได้รันยาว จะบินไปวันที่หนึ่งเช้า
หาแน เอาไปหา
ว่าไปหาตัวไหนกันเลยไม่ได้ไม่ของตัวนี้ ได้ได้
ล่าสุดบอสก็คือจะบินไปซื้อชุดให้ลูกน้องใหม่
เปรี้ยวก็มี
มันต้องโชว์เอวมันจะเป็นอันนั้นบ่ได้ บ่บริสุทธิ์บ่ได้เลย
ดูไอ้นั่นเด้อ มึงไปดูข้างล่างร้านกิมนั่นร้านย่ายอันนั้นน่ะที่เราเฮ็ดเป็นสีในกางเกงในอะไรอยู่
เออฉันนั่นแหละ
เออไปเบิ่งร้าน
ล่าสุดบอสจะบินด่วนไปซื้อชุดให้ลูกน้องแล้ว
จองตั๋วกัน
นี่ แม่จะไปแล้วนะ แม่จะบินแล้ว
ไปทองก่อนล่างให้มันได้กัน
บอกเลยนะคะว่าปีนี้อลังการมากรับรองว่าเจ้าภาพไม่ผิดหวังอย่างแท้แน่นอน โชว์อลังการมากชุดแบบเลิศ อย่างแท้แน่นอน
เพลงต่อไปของแม่ แม่ขาเพลงต่อไป
โชว์วง เอาเด้อเอาเด้อสีชมพูเลือกเอา ใส่ได้บ่ได้จะไปลองเลือกเอาก่อนโชว์วงหมอนสีขาว
อีเก้ก็เป็นพัน อี เก้ก็เป็นใส่สีหน่อยที่ฉัด
เป็นทั้งสั้นเป็นแนนๆบ่น้อย เออเขาว่าดีเด้อ น้องไปแล้ว เมืองยีเคที่ล่ะ ฮัดดักบ่
แก่เนี่ย
มันหัดอีหลีเลยเพราะว่าน้องผีน้องอยู่ถ่วง
ไม่ได้โทษเจ้าของในใหญ่มาใหญ่ว่าชุดหน่อย อ๋อชุดมันน้อย เลือกเอาให้มันเสร็จเด้อชุดโชว์วง
เอาไปกายชุดสีชมพูแล้วเงินสีขาวแล้วเดียวนึง
สีขาวเลยเขาหอดสีขาวเราได้ชุดไปไหมน้อย ทวนอยื้อทวน
เอาสักก้อนแก่ทั้งว่ากันลูกเอาไปโลด แต่มันกับบ่ได้ล่ะ เกลียดอะไรจะบอก เกลียดมันแห้งนี่นั่นเกลียด มันต้องแก้
เขาไปหอดชุดขาวแล้วเด้อผู้ใดบ้านใดชุดขาว อันนี้ก็จะแจงชุดก่อนที่เราจะแบบว่าโชว์นะคะ เพราะว่าแต่ละคนต้องไปเอาเขาเอาออก เพราะว่าเพื่อนตัดมาใส่กลางพี่น้องไซส์กลาง
แม่พี่นาลีใส่ไหนนี่ล่ะ พี่นาลีใส่ไหนนี่ล่ะนั่นแม่น่ะ
รอดูเลยว่าชุดเยอะมากแบบอลังการมากทุกคนค่ะ
เข้ากันหมด
เขาต้องใส่กระบะอันนี้นู่น ใส่กระบะอันหลัง
ต่อไปเพลงอย่าง
ตัวนี้มีอย่างแน่นี่ เพลงอย่างนะ
แรงแค่นั้น
เพลงของไปแล้ว ต่อเพลง
เพลงของพี่
หาดสีขาว หาดเพลงเธอสีขาว สีขาว เพลงอันนี้สีขาว มันจะไม่ขาวดำ
มันหันอะไร หันสีอะไร
ขาดมันไม่ขาวดำ ไม่ขาวดำ
เอานี้ก็ได้ เอาส้มนี้ก็ได้ เพลงน้องเพลงนะ มันจะได้ใส่ต่อกันเลย ชุดชมพู่ผู้ใดบ่หันใด
มันเหลือหรือเปล่า
มันเหลือสามตัว
มันมี12มันต้องเหลือสองอยู่แล้ว
เกตโน
เดี๋ยวไปทีละอันก่อน
เกตนมอยู่ไหนคะ แล้วก็เพลงมากับ
มารอดูกันใครจะได้เอเซสซอรี่ไม่ครบอ่ะ
เต้นต่อ
ถ้ามันเหลือก็แสดงว่าผู้นั้นบ่ได้
ใส่ใจกันด้วยลูกใส่ใจ
มันเหลือสองอันนี้แอล
พอจะของแหละ
ชุดชมพู่นี่ผู้ใดว่าหันเอาผู้ยิ่ง
มันเหลือมันเหลือ
บอมันเหลืออีกอันนึงมันเหลือสาม
ชุดมันต้องเหลือสอง
เอาดีๆเด้อคุณยิ่งเบิ่งเด้อ
พ่อเหลือสองอันนั้นเหลือสอง เอาเลยเด้ เขาแถมเฮาเขาว่า
มิวกิฟได้หรอมิวกิฟได้หรอบอกแอปบอกยังน่ะ